ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจขี้ข้านกลางบ้านก็มา กะละแม่นว่าดงเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยกระสัน
ครับผม
คนคนขี้ขลาด
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับผมหนุ่มโพไซ
ครับ ครับผมกับชีวิตล่ำสาเลยครับ
หัวใจ คนรักเกษตร
ครับผม
ครับวันนี้ขอต้อนรับคุณพ่อหมอลำสา
ครับ
น้อยหอม
ครับครับครับ
เข้าสู่ช่องหนุ่มโพไซ Channel
ครับผม
และก็ช่องอีลุยซุยหุ่มอีกช่องหนึ่ง
สาธุ
นะพ่อเนาะ ครับ อ้าวพ่อสาแนะนำตัวหน่อยหนึ่ง
ครับแนะนำตัวผมก็คือว่า
ครับ
แต่อายุสิบเจ็ดปีมาผมก็หาบักใหม่ขึ้นกู้เผาทำงาน
ซื้อซื้อจริงวางไหนพ่อ
ซื้อจริงกับ
ครับ
หมอลำสาแหละครับ
หมอลำสาน้อยหอม
ครับหน่อย
อืมตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
บัก อายุได้เจ็ดสิบสองปีขึ้นไม่ได้คือเราเลยครับรีบ
ครับ
ล่ำก็เก่งคือกันมีงานก็ล่ำ
เป็นไปเป็นมาจากไหนพ่อ
ฮะเป็น
ก่อนที่จะไปเป็นหมอลำนี่เป็นอาชีพหยังมาก่อน
อาชีพก็ออกเรียนมาเพราะว่ามักมักฝ่ายหมอลำฝ่ายนักร้อง ก็เลยเรียนมาแต่น้อย
เฮียนร้องเฮียนลำ
เรียนลำมาแต่น้อยแต่อายุสิบเจ็ดปี
ครับ อื
ลำมาแต่อายุสิบเจ็ดปีเพราะว่าใจมัก
ม ตะกี้ อืม
อ่ายังมักเท่าเย็นนี่
ครับ ครับ
ก็คือเก่า
ลำ
ใจมักแนวนั้น
ลำสไตล์ใดครับพ่อ
ลำแต่กี้ลำเรื่องต่อกร ลำนิทาน
อืม ครับ
ลำ ลำ ขอนแก่นสมัยนั้น
ตะกี้
แต่กี้ก็เริ่มมาอวยใส่ลำเพิ่นบาท
ครับ
ก็อยู่มาบานก็มาลำเตยประยุกต์บาท
อืม ลำเตยประยุกต์
ครับผมลำเตยประยุกต์
ลำเตยประยุกต์กับลำลำเตยธรรมดาเนี่ยบ่คือกันบ่พ่อ
บ่คือกันเด้
ถ้าเตยธรรมดาเนี่ยไหนพอประมาณไหน
มันจะ เตยธรรมดากับเขาเตยเตยใส่สุ่งใส่แขนสมัยนั้น
ครับ อื
เตยธรรมดา
มครับ
อันนี้เตยประยุกต์คือว่าล่ำเตยประยุกต์ใส่หมดคีย์บอร์ดที่ยังนายเย็น
ให้มันเข้ากับเครื่องดนตรีสมัยใหม่
ก็สมัยใหม่
โอ
เครื่องดนตรีสมัยใหม่เตยประยุกต์
้ ครับครับ อืม
นะ
แรกเริ่มเดิมที่นี่ เป็นหมอลำ
ครับ เป็นหมอลำ
หมอลำหมอลำ
หมอลำเป็นพระเอกของสอลมหวน
สอลมหวน
ครับ
พระเอกเลยบ่พ่อเขาสู่วงการจักปีครับตอนนั้นเอา
ครับ แต่อายุสิบเจ็ดปีมาออกเรียนเขาไปเข้าวงการหมอลำเลย
สิบเจ็ดปี
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดหรือสิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี
หนึ่งเจ็ด
ครับหนึ่งเจ็ด
โอ้พอได้
ก็เป็นพระเอกให้เลย
พอเท้าความจักหน่อยพอได้พาเขาสู่วงการพอ
อาจารย์หมอลำมาจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
ว่าผมเสียงมันพอใส่ เขียนก็ล่ำไหบาทเขียนก็ล่ำผมมาล่ำบาท
ก็ไปได้
เพิ่นก็ไปได้เพิ่นแล้วจับเป็นพระเอกบาท
เป็นพระเอกเลย
เป็นพระเอกเลย
นางเอกทางไหนนางเอก
นางเอกกา นางอาจน้อยหอมกับแม่บ้านผมแหละครับ
นี่
ลำมาใส่กันสิบสิบกว่าปี
เขาเรียกบุพเพสันนิวา
อ่า <laughs>
สเรียกหา
ครับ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 
เนาะพ่อเนาะ
ก็เลยเอาแต่งงานกันเลย
ได้กับนางเอกหมอลำ
ครับ
อืม
เอากับนางเอกหมอลำเลย
โอ้เล่นคู่กันจักปีพ่อ
ครับ คู่กันประมาณสิบเอ็ดสิบสองปีครับ ลาเป็นนางเอกพ่อเป็นผมเป็นพระเอก
สิบเอ็ดสิบ สิบเอ็ดสิบสองปี
ครับ
ลำคู่กันมาตลอด
ตลอด
ไปไกลสุดฮอดจังหวัดใด
พูนฮอดประเทศลาวครับ
สปป.ลาว
พูนแล้วครับ
อืม
สปป.ลาวไปล่ำโอ้ยหลายปี
ครับ
ไปล่ำแถวนั้น
ลำสดเลย
ล่ำสวนเลยก็ขี่เรือขวมพูนแล้ว
ครับดนตรีดนตรีแต่กี้เพิ่นเพิ่นใส่แนวใดพ่อ
ความ ดนตรีตะกี้ตีกองมะพร้าวครับ
กลองมะพร้าว
กองมะพร้าว
โอ้ยแนวใดพ่อ
กองมะพร้าวกองหางมะพร้าวตบใจอันนั้นอันลำนั่นแหละ
ตุ่มเติงตุ่มเตอตุ่มเติงตุ่มตุ่มตุ่มเติงบ่พ่อ
<laughs> จำไปน่ะ ล่ำมาแต่พุ่นเลย
ห่าน ห่านหมอลำเอาไปนำอยู่บ่ครับแต่กี้
บ่ห่านทั้งพุ่นเข้ากับปุกไว้ให้เลย
เฮ็ดไว้ท่า
เฮ็ดไว้หาท่า
เฮ็ดห่านหมอลำไว้ท่าเลย
ครับ แถวขวมไปท่าสบู่ศพบู่ไส้ไปล่ำแถวนั้นด้วย อาบน้ำโค้งน้ำหยังน้ำสาวเล่าวจีนจีนการนั่น
แต่กี้บ่พ่อ
เอออาบน้ำน้ำเขา
โอ้
ลงเล่นน้ำน้ำกันกับผู้สาวเล่าวฟังน้ำผู้
แต่กี้ ครับ
แต่ช่วงไปล่ำเด้
น้ำบ่เลิกบ่พ่อ
ก็เลิกห้องน้ำโขง
โอ
น้ำก็เล่นฟังมันนะ
้ย โอเล่นตะฟังมันเนาะ
แต่ฟังมันทั้งทั้งริมฟังมันกับมีสวนยาสวนยังเขาเขาหดยาหด
อืม อืม
บังพริก
โอ้
สวนโขงฟังโขงน่ะ
ครับ ครับครับ
สมัยนั้น
อืม
ผมไปล่ำน้ำโว้ยหลายไปม่วน
ม่วนคักเนาะพ่อ
ฟังเล่าวฟังโขง
คือเห็นความเก่าอยู่อำลำอำลำ
คอย
ผู้สาวลาวบ่หลายบ่พ่อเวลาแฟนแฟนคลับแฟนแฟนคลับแหม
ผู้สาวเล่าวก็หลาย แฟนครับ
อืม
มาป้อนพ่วงมาไล่ป้อนเงินไทยเงินไม่ได้เงินกีบใส่ก็บ่เป็นบาท
โอ้
สมัยนั้น
ครับ
ใส่บ่เป็น
ย้อนไปจักปีพ่อ
โอ้ยย้อนไปประมาณ
พศ
โอ้ยหลายหลายปีแล้ว
ครับ
แต่จะเป็นบ่าวมา
แต่เป็นบ่าวเนาะ
ครับ
โอ
ลำมาจะเป็นบ่าว
้โอ้
อ่า
นี่คือประสบการณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับประสบประกาศ
อืม
อ่า
จากมื้อนั้นจนมาฮอด
มาฮอดมื้อนี้ก็มาเรียนลำเพิ่นบาท
มื้อนี้ ลำเพลิน
ลำเพิ่น
ครับ
มาแถววงเขาวงน้ำปลาขาวน้ำ เอเชียยุคใหม่ดาวจรัสแสงเงาฝ่าสวิน อยู่วัดลูกทุ่งปริญญาอยู่วัด
ตอนนั้น
ตอนนั้น
ครับ
ครับอยู่มาแม่บ้านป่วย
อืม แม่
ก็เลยเศร้า
ก็เลยเศร้า
เศร้า
มาดูแลกันเนาะพ่อ
มาดูแลกันแล้วบ้านยายบ่มีก็เริ่มมา
อืม
เรียนลำเตยเจอประยุกต์บาน
เตยประยุกต์
หันเขาคือเก่าบานเนี่ยว่า
ผลตอบรับดีบ่พ่อ
ครับต้อนรับดีอยู่
ผลตอบรับดีเนาะพี่น้องก็มัก
ดี มากอยู่เขาก็เขาก็ว่าล่ำมวนจังสันจังสี่
อืม ลำเตย
หรือล่ำเตยหรือเขาย่องบ่ผมว่าแต่ว่าย่องบ่ย่องผมก็คงคนมักอยู่แล้ว
ครับ
ล่ำลูกเดียวผม
อื
นั่นน่าไปครับ
มโอ้สุดยอดเลยรับงานต่อเนื่องพ่อ
เออตอนนี้ผม
ไป ลำเตยกับลำก่อนตั้งแต่ไปลำสมัยเป็นบ่าวเนี่ยต่างต่างกันต่างกันบ่
เออล่ำก่อนล่ำก่อนผมก็ล่ำโอละนอ ล่ำ
โอ้
ล่ำสิ่งผมก็ล่ำ
ครับ
อ่าล่ำสิ่ง
อืม
ก็ล่ำได้เบิดคู่รูปแบบนะครับ
ก่อนลำก่อนหนึ่งนี่เฮา ก็ต้องท่องได้กับปากกันบ่พ่อ
ท่องในกระปากประมาณสองสามวันก็ได้
สองสามมื้อ
สองสามมื้อ
จื้อได้กับปากเลย
จื้อกับปากเลย
บ่ได้เบิ่งตัวหนังสือเลย
บ่บ่ได้เบิ่งจื้อได้ด้วยเพราะว่ามีอ้อเด้
บอกเคล็ดลับเนี่ยพ่อ
ออกกะอ้อเนี่ย
เพิ่นว่าอ้อหมอลำแต่กี้นี่เป็นเป็นลักษณะแนวไหนพอเข้ามาอ้อนี่
เอออ้อ อ้อกับเรียนนำอาจารย์แล้วเพิ่นก็แต่ง ก่อนแต่งเขียนให้เฮามาอ่านอ่านเอาได้เลยจบหลังมาขึ้นค่ายขึ้นคันแล้วบาด
อืมครับ
ขึ้นคันเอา
อืม
บาดสิร้องสิลำเฮาไปจม
อืม
บาดสิสิอ่านก่อนมาเฮาก็จมคือกันจมแล้วก็ไปอ่านอ่านก่อน
ไปอ่านก่อน
อ่านก่อน
อืม
ก็จื้อได้ก็ปาก
จื้อได้กับปากเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้ก่อนอยู่ในความทรงจำหรือว่าปัจจุบันนี้นำสามารถที่มาใส่ได้ทันทีนี่มีประมาณจักก่อนลำพอเอา
โวยลำเตยเป็นร้อย
เป็นร้อย
ก้อนลำเตยเออ
เป็นสิบอัลบั้มที่นี่
โอ้ยหลายคันมันอัดแผ่นออกหลายแต่ว่ามันออกหลายแล้วออกเขาก็ประมาณเท่ากว่าก่อนน่ะหรออกแต่ว่าม้วนบ่ทันได้อัดเข้าไปกันเจ็ดสิบแปดสิบ
บ่ได้อัดเข้าไปกันเลย
บ่ทันได้อ่าน
อ๋อเดี๋ยวนี้ยังร้อยก้อนนี่ตัวเฉลี่ยประมาณนี่
โอ้ย
คันดนตรีขึ้นก้อนได้ไปได้อวยได้
ไปได้เบิดอวยไปเพื่อนก็ได้ซิ่งก็ได้สิบ่โอ้ละเนาะพวกดนตรีเลยเฮ็ดให้ได้ได้เบิดผู้เดียว
ไปเทื่อนึงสอดแจ้งได้เด้อพ่อนี่
ว้ายบ่ว่าได้สอดอย่างได้เบิดเนี่ย <laughs> ได้เบิดแท้
โอ้
ได้เบิดล่ำก็บ่ซ้ำก่อนเก่า
บ่ซ้ำก่อนเก่า
บ่บ่ได้ซ้ำก่อนเก่า
อืม
ไปหนาจากใจ
โอ้
กาว่าผู้ใหญ่บ้าน อันเต้ยเห็นให้พรผู้ใหญ่บ้านเนี่ยครับว่าแต่กันเขาป้อนบัตรเต้ยให้เลย
ได้เลย อืม
เต้ยอสมให้นะครับ เต้ยให้เลย
อืม
ก่อนในอสม
ครับ
ดีเด่นในในประเทศไทย
ครับ
บ้านนี้เต้ยอบตนะครับก็เต้ยอบตไปเลย
โอ้
มันมีก่อนมันแล้ว
มีก่อนของมัน
เออของกำนันป้อนบัตรให้ป้าก็เต้ยให้พรกำนันไปเลย
โอ้
นั่นน่ะ มี
เฮียนมันแต่ใส่พอ
กะเฮียนกับมีอาจารย์เขียนให้
ครูบาอาจารย์
เออบ้านพวกพวกคู่มาป้อนบัตรเหมือนคู่โรงเรียนกะเต้ยให้คู่ไปเลยบ่
อืม
เต้ยให้คู่
เข้ากับสถานการณ์เลย
เข้ากับกับก้อนล่ำที่เขาป้อนเงินให้ที่บาทเจ้าบาท
โอ้
ก็ให้พรไปเลย
อืม
นั่นน่ะ ได้วัด
พรสวรรค์ที่ได้มานี่นอแนวน้ำเสือเฮานี่มีบ่พอ
ก็มี
หมอลองหมอลำ
เนี่ยมีมันก็ซุ่มตะกุนมันก็น้อยหอมแต่พอพอของผมนี่ก็แล้วก็เป็นนักเทศน์มาลาดมาที่
แน่
นักเทศน์มาลาดมาที่
ครับ
เป็นได้ไงผู้รับเป็นคู่นั่นโยมเพอเลิงนี่แล้วก็เป็นนักเทศน์
อืม
แล้วก็เป็นคู่สอบได้เป็นคู่บ่
ครับ ครับ
นักเทศน์แล้วก็ยังเป็นคนอยู่เย
อืม
นักเทศน์มาลาด
นักเทศน์คือกัน
ครับ
แสดงว่ามีมีแนวเนาะ
มีแนวตัว
มีแนว
บ้านเนี่ยคันเว้าร้านก็จอบแอนจอยนี่ก็งัดแผ่น
อันนั้นก็ลูกหลานอีก
เออพันลายมาลำพันลาย
หมอลำพันลายครับพี่น้อง
ครับหลาน
คือมีศักดิ์เป็นเป็นพ่อใหญ่คือเป็นลุง
เป็นเป็นลุง
เป็นลุงเนาะ
เออลุงลุงของหมอลำพันลาย
ลุงหมอลำสา
อ่าลุง
เป็นลุงของเออลุง
จอบแอนจอย
ลุงของจอบแอนจอย
ลุงจอบแอนจอย
ครับโอ้แนวนี้มี
ก็จำลุง
มีซุ่มแซงนะพ่อ
โอ้ยก็มีซุ่มแซง
มีซุ่มแซง ครับ
มีซุ่มแซง
เดี๋ยวนี้ก็ยังรับงานประจำ
คือเก่า
พ่อนอกจากงานประจำที่เฮาร้องเฮาลำใจมักนี่ความสามารถพิเศษมีหยังครับพ่อ
มีหยังติ ใจใจมักใจสูนคือว่า จ้างน้อยจ้างหลายกะ กะไปคันคันในใจศรัทธาเพิ่นเล่าเพิ่นเชิญแล้ว
อืม
ในจิตใจเพิ่นเชิญเฮาแล้วก็มีใจไปลำแม่นบ่จ้างก็ไป คันบ่ซันบ่บ่เราบ่เชิญเฮาบ่ไป
ครับ
นั่นนะมันสิเป็นลำบ่โลด
นอกจากร้องลำแล้ว
เพราะว่าใจมัก
มีมีรับงานพิเศษบ่พ่อนอกจากไปร้องไปลำ
เออ
รับ
กะกะมี
รับ รับรับจ้างส่วนใด
บักไม้บาดตัดไม้
ตัดไม้ก็เป็น
ครับ บาดยามโลกาเขา
ตั้ง ตัดตัดไม้นี่เริ่มเริ่มแต่จักปีเอา
แต่อายุสิบเจ็ดปี
คือกัน
เออคือกัน
ควบ ควบคู่กันไปเลยก็เป็นหมอลำ
เออขอบโบนไปเลย
หมอหมอหมอตัดไม้นี่นี่หมอขึ้นต้นไม้
เออ ขึ้นต้นไม้ กะพ่อก็ตัดได้ผมก็ตัดได้บานคือโลกาบานยายสาไปโลกาแน่ กะโลการับจ้างบานนี่
อืม คือกันกับอันในกรลำว่า
นะ เออนั่นแหละคือกัน
ขึ้นตัด
บานย่ำมัดเข่าบานนี่มัดเข่าแน่ยายสาก็ไปมัดเข่า
ไปคือกัน
ไปคือกันมัดเข่า
อืมครับ
ได้เบิด
เดี๋ยวนี้ก็ยังรับคือเก่าบ่
ผม คือเก่าคือเก่า
อ้าวพ่อ
ได้เบิดคือเก่าฮะ
คือยังแข็งแรงนะบอกเคล็ดลับ
บ่บ่จัก
ของการดูแลสุขภาพให้พี่น้องฟังเนี่ย
เอ้าสุขภาพแข็งแรงคือ เราก็บ่กิน สูบแต่ยาเราก็บ่กินเป็นเหล้าเป็นยาบอกยาบ้าบ่เอาซ่าก็บ่เอา อ่า เราก็เศร้า
อืม
ให้หา กินข้าวอิ่มๆแต่ละมื้อนอนหลับฝันดีล่ะลุกขึ้นก็แข็งแรงคือเก่า
เท่านั้น
ยามมื้อเช้ากินน้ำร้อน น้ำร้อน
น้ำฮ้อนน้ำอุ่นบ่
น้ำ น้ำน้ำร้อนนั่นแหละแต่ว่าถ้าเฮาต้มไปแล้วก็ใส่แก้วไว้อันนั้นไว้กับน้ำอุ่นนั่นล่ะว่ากินอยู่เบิดมื้อ
ครับ
น้ำเย็นบ่กิน
อืมช่วยได้
น้ำเย็น ช่วยได้
โอ้นะการรักษาเสียงบ่พอ
เออรักษาเสียงกันกินน้ำเย็นน้ำหยังน่ะเสียงเฮาก็แหบบาด
ครับ
เสียงแต่เฮาแหบเด้
อืม
ขั้นตอนตอนไปล่ำเรื่องต่อก่อนล่ำหมู่ล่ำหยังเขานั่น
ครับ
เก้างานสิบงานก็หมู่เขาข้อแหบข้อหยังนี่ผมบ่แหบเด้อเพราะว่าผมนี่ กินกินน้ำร้อนตลอด
อืม
น้ำแข็งผมก็บ่กิน
น้ำแข็งก็บ่กิน
บ่น้ำแข็งกินมันมันสิแหบ
อืม ยาเพิ่นพอเอ้าพ่อสา
ครับ
รับงาน
ทำงาน
มีจักขนาดพอ
มีจะขนาดอีคันน้ำบ้านตะเฮานี่
พอลอง หมอลองหมอลำ
นะ
หมอลองหมอลำเฮานี่
หมอลองหมอลำคันมาจ้างผมไปเตยลำเตยไปอยู่คันน้ำบ้านตะเฮาก็ หมื่นสี่หมื่นห้าไปคันบ่งเอินมันก็สองสามหมื่นนี่สิไปได้
สองสามหมื่น
ครับ
จังไปได้
เออคันน้ำบ้านตะเฮาหมื่นสี่หมื่นห้าก็ได้อยู่เพราะว่า
ดนตรีสด
เออดนตรีสดเวทีกับเวทีจะเฮาบ้านนี่เครื่องเสียงก็ยืนตะเฮานั่น
อืม โอ้
หมื่นห้าพันก็ได้
บันไดคือกัน
ได้แต่ว่าหางเครื่องหมอลำก็จะหาไปเอง
อืม โอ
หาไปขึ้นเวทีให้
้ ครับ
หมื่นห้าพันก็จะหาค่าเวทีเนี่ยค่าเครื่องเสียงเนี่ยหมอลำมันก็บ่ได้หลายบาทหรอกสี่ร้อยห้าร้อยก็เอานะ
อืม อืม เป็นกำลังใจกัน
เออกำลังใจ
เอ้า
อืม
นอกจากรับงานไปร้องไปลำแล้วก็รับเหมาตัดต้นไม้เนี่ย
เออเออตัวนี้ก็ได้
ลูกหลานลูกลูกหลานเป็นห่วงบ่
เขาเขาก็เป็นห่วงเขาบ่อยากเฮ็ดแต่ว่าคันสิไปหาบ่บอกเขาคันบอกเขาบ่ไป
อืม
ลูกเต้า
ครับ
บ้านลางเทื่อเขาก็จ้างไปตัดกอไผ่
อืม
กอไผ่บ้านเขาให้ไปห้องตัดอยู่ตารางมัน
ครับ
กอไผ่
อืม
มันบ่ได้ขึ้น
กอไผ่นั่น
กอไผ่
เอ้าพ่อสา
ตัดฮะ
ความเสี่ยงของการรับเหมาขึ้นต้นไม้นี่ขึ้นเองเลย
ขึ้นเองเลยเนี่ย
มีมีเทื่อพลาดเทื่อหยังบ่เอา
กับ มันก็เทื่อน่ะไป ห่วงตะพ่มเทื่อน่ะมันพลาดพลาดอยู่มันไปจับงาดอกมัน
กกหยัง กกหยัง
กกดู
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 ว่ามันแน่นแล้ว
ว่ามันเนี่ยไปจับถืองาดอกตกบาด
โอ้
ตกลงทั้งในนั่งบาด ลงนั่งมาทั้งลุมดินทั้งลุมเขาปะไถว่าเขาจะปลูกมัน ก็มานอนย่างอยู่ สามคืน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณตอนนั้นอายุได้หกสิบห้าปี
หกสิบห้าปี
หกสิบห้าปี
ห่วย
วางตกวางสี่ห้าปีเลย
ไอ้ เป็นผู้สูงวัยเลยที่ตอนนั้น
เออ
ยังตกอยู่
ตก
โอ้อันตรายอันตรายสูงปานใดพ่อตอนนั้น
<laughs> จับงาดอก งาเข้ามันสิบเมตรและตกเจ้าใส่งามสิบเมตรตกลงทางล่าง
โอ้ สูงอยู่เด้พ่อ ดิน
สวนกันนี่แมว
ดินดินแนวใด
ดินเขาไถไถไว้นี่เขาจะปลูกมัน
เออเออ
ดินมันยังอ่อน
บ่แม่นดินนั่น
<laughs> บ่เป็นดินเยอะ
บ่เห็นแห่
เออ แต่นี้เนี่ยยัง
จักเทื่อที่ตกนี่จักเทื่อครับ
มันตกแต่แต่ แต่อายุน้อยๆแต่อายุสิบเจ็ดปีมันก็ตกเทื่อนึง
ตกคือกัน
ตกได้กินลาบเป็ด
อืม
โอ้กินกินเลือดเป็ด เป็ดก็ถ้วยหนึ่งเลือดเป็ด เลือดเป็ดหลายอ่ะ
ภูมิปัญญาภูมิปัญญาแต่พ่อแต่แม่
เออ
ของการกินเลือดเป็ดตกต้นไม้เนี่ย
เออเศร้า
เศร้าบ่พ่อ
เศร้า เศร้า
อันนี้คือ
ภูมิปัญญาพ่อแม่
ความ คือความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เศร้าแม่นบ่พ่อ
เศร้า
อืม
เป็ดเป็ดแกบนี่เพิ่นมาปาดคอเลือดให้กิน
พอ พอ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 กินตอนนั้น
ตอนตกตกนี่เออตกใหม่
ตกตกใหม่ๆนี่แค้นแค้นอากาศคือสลบสลบบ่
เออ ก็แค้นสลบแล้วเพิ่นก็เอาน้ำ น้ำเกลือให้กินเนี่ยมันปาดเลือดเป็ดมาให้กินบ่
อืม กินตอนนั้น
กินตอน
อืม
ก็ฟื้นขึ้นได้บ่
ฟื้นขึ้นได้
ฟื้นขึ้นได้
ได้ย่างได้หยังบ่
ก็ย่างเนี่ยอยู่อายุสิบเจ็ดปี
ตอนนั้นเนาะ
ตอน
อืม
ตรง
โอ้ก็ได้ย่างได้หยังอยู่บ่ติ
ครับห่วย
โอ้ โอเค โอ้เนาะพ่อเนาะนี่คือประสบการณ์ชีวิต
ครับ ประสบการณ์ชีวิต
อืมตอนนี้ก็ยังรับงานขึ้นต้นไม้คือเก่า
คือเก่าคือเก่า
อืม พ่อเว้าถึงชนิดต้นไม้
<laughs> อ่า
ต้นหยังที่ พ่อขึ้นแล้วมีความมั่นคงแข็งแรง
ต้นหยังดี
มันมันดี
มันคงแข็งแรงเลยคือว่า ต้นไม้อัน ไม้ม่วงนั่นแหล้วไม้ม่วงไม้ม่วงก็ไม้ขาม
ไม่ม่วง
มันงามันสิมัน
แข็ง ให้มันกว่ากัน
มันก็ไม่ดู มันก็มัน คันไม้ดูเนี่ยมันเป็นไม้งิ้วไม้มันเนี่ยมันสิบ่มันปานใด
บ่บ่เป็นไหนบ่แม่นเนื้อแข็งเนาะ
เออมันบ่เนื้อแข็ง
อืมไม่ยุ่งเลยบ่
ไม้ยุ่งแล้วก็แข็งเนื้อแข็ง
อืม
ขึ้นไปนั่น ไม้ยุ่งก็ คันไม้พอกที่ได้หาเกิน คันไม้สะแบงนี่บ่ได้หาเกินเพราะว่าเจ็ดมันแข็งนะ
อืม
จับเกล็ดมันขึ้นก็ได้ไม้สะแบงเกล็ดมันใหญ่แข็ง
ไม่สแบง อืม
นั่นแหละ
ครับ
คันไม้พอกมันยังต้องหาเกิน
อ๋อหาเกินหาเกินนี่คือเนี่ยอะไรพอ
พี่ หาเกินหาไม้ไปพาดขึ้นเนี่ยพาดงามัน
อ๋อ เอ้าอุปกรณ์ทั้งหน้าคันเฮาเฮาบ่ได้แบกบันไดไปเฮาพอต้นไม้ต้นหนึงเนี่ยเฮาสิขึ้นจังไดบัดนี้ครับ
ขึ้นบานเอาเสือกไปนำแล้วเสือกก็เอา
อุปกรณ์เฮา
อุปกรณ์เอา
มีหยังแหน่
เอาเสือกวาวไปนำผูกผูกก้อนหินนี่ย่างติ๊กยิ่ง
ครับ
ยิ่งเปิดขึ้นควมงาพุ่นเสือกวาวตกลงแล้วบานนี่ก็
อืม
ตั้งก็ซักเสือกเส้นใหญ่นั่น ขึ้นไปหัดหัดงาเข้ามันแขนขึ้นมาขึ้นน้ำเสือก
โอ้เอายิงจังซี่ขึ้นก่อน
เออ
เอาไปคล้องไว้ก่อน
เอาคล้องไว้ก่อนแขนขึ้นน้ำเสือกขึ้นเสือกข้าวมา
อืม ก้อนหินก้อนใหญ่ส่ำใดก้อนหินครับ
ก็เกี่ยวก้อนซ้ำนี่แหละซ้ำมันจะเฮาใส่ยางกะติก
อืม
ยิ่งมันขวมขวมงาใหม่ลง ก็ผูกเสือกไว้เสือกเสือกวาวเสือกวาวนี่หน่อย
เสือกว่าวเฮาเสือกข้วย อ๋อ
เสือกวาวก็มาผูกไว้เสือก เสือกข้าวทั้งลุ่มนี่อันเสือกใหญ่ๆเสือกน้อยมาแล้วถ้าเฮาซักขึ้นมามันก็เสือกใหญ่ก็ขึ้นไปถ้าเฮาก็
ครับ อืม
ยักบ่วงตึดไว้เลยมาแขนขึ้นเลยบาด
เรียบร้อย แน่นจริงๆ
แน่นจริงๆแขนขึ้นน้ำเสือกบาด เสือกหอดนิบ
วิชาขึ้นต้นไม้นี่ได้เรียนมาทางไหนบ่พ่อ
ก็เลี้ยนมาตัว
อืม
ก็เลี้ยนมาน้ำปูพ่อพ่อใหญ่หลีกมันเล่าพวด
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เพิ่นเฮียนได้คำว่าเฮียนเฮียนปฏิบัติบ่หรือเฮียน
เออเฮียนเฮียนปฏิบัติ
เฮียนมนต์
เออเฮียนมุ่น ก็จมใส่มือที่ตีนบาดจะขึ้นมันก็มือเหนียวตีนเหนียว เหยียบไม้กับบ่มื่น
โอ้ โอ้
เจกใส่หลวก เป่าใส่แล้วก็ขึ้นไปเลย มือก็เหนียวบ่บ่มีหลุดมือมือก็เหือตลอดรายการบาน
อืม
ตีนหมู่นี่
ขึ้นไปสูงๆนี่จุดที่เป็นตาย้านนี่จักเม็ดพอเอา
บ่บ่ย่านจักจุด
บ่ย้านจักจุด
บ่ขึ้นไปแถวอัน อยู่ผู้ใต้ผู้สิงหั่นก็กกย่างกกนั่นประมาณได้ยอประมาณ ยี่สิบเมตรยี่สิบกว่าเมตรพุ่นล่ะ
ครับ
อยู่ทางหลังด่านขึ้นไปบักให้เขาเจ้าฟันงามัน
โอ้
ขึ้นไปได้เห็นนะปู้เห็นหนผู้สิง
ว้า
สูงเลยดิ
กกย่าง
กกย่างเขาให้ตัดแต่งามันลง
อืม
ได้เด้
บัดนี้ บัดนี้ ให้ถามเนี่ย พ่อสา
ครับ
คือจังซี่ ไม้ประเภทใดที่เพิ่นที่พ่อสาไปเบิ่งแล้วบ่เป็นตาอยากตัดให้เพิ่น ไม้แนวใด คือหมายความว่าไม้ ไม้ที่
ไม่ไม่ที่ ไม่ที่เขาปลูกไม่อนุรักษ์ไว้แล้วบ่จะตัด
บ่อยากตัด
บ่ครับ
มีข้อจำกัดอยู่ว่าติ
เออ
บ่แม่นสิตัดเบิดเนาะ
เออก็ไม่อันนั้นเลาะ
อืม
ทางดำไม่อันนั้นมันเพราะว่าของหลวงนั่นจ้างก็บ่บ่ตัด
อืม
อย่ามันเถื่อกรมป่าไม้มาพอเขาจะจับ
ครับพ่อสาพ่อสาหยับมาพี่
นับไปใช่อีก
บัดนี้ เว้าสู่พี่น้องฟัง เฮ็ดจังไดเฮ็ดให้ชีวิตมีความสุข เว้าสู่พี่น้องฟังเลยพ่อ
เฮ็ดให้มีชีวิตมีความสุขนั่นบ่ คือว่าอยากหยังหากินโลดอยากหยังแต่แต่ว่าแนวแต่เฮาอยาก ตัวมันแซ่บตัวแรกเฮาแซ่บหากิน แนวแนวบ่แซ่บบ่ต้องกินมัน มีความสุขคือ ลูกเต้าเล่าหลานมาน้ำเฮือนน้ำหนังตาเฮาตาเฮามีหยังให้มันกิน ลูกหลานน่ะอย่าไปกี่ที่ ลูกหลานก็นับถือตาเฮาตาเฮาก็ภูมิใจบาด มันกับพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นี่มันก็ดีจังซั่นสิเขาจะเว้า
อืม
ลูกหลาน
ครับ
เราบ่ให้บ่ด่า
อืม
คันลูกหลานมาอันนี้ไปให้ลูกให้หลานนั่นความสุขก็บ่มี
ครับ อืม
นอนคิดอยู่ผู้เดียวอันนี้ลูกหลานก็หลาย
ครับ อืม
ก็มีความสุขบาดลูกหลานไปอยู่นำเสียๆของเวียน
ครับ
นั่นน่ะ ตาก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานไปให้แล้วบาด
อืม เป็นสันเนาะพ่อเนาะ
เออจังซั่นแหละ
โอเค
อ่า
พี่น้องสนใจอยากเอาไปลองไปลำนี่รับงานคือเก่าบ่พ่อ
รับงานคือเก่าอ่าคือเก่า อ่า
อยู่ ไกลปานใดก็ไป
ไป
ครับ
จ้างราคาจ้างค่าน้ำมันพอ
ราคาบ้านๆคนไทยน้ำใจแสนด
มันบาทไป เออี
ก่อนนี้ยังลำอยู่พ่อ
โอ้น้ำลำเบิดคุณเหนียวเลยเบิดเบิดเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
รุ่นสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว
ครับ
จังหวะ
วันนี้ หนุ่มโพไซทอง
อ่า
ขอกราบขอบพระคุณ
เออ
พ่อหมอลำสาหลายๆ
สา
ครับผม
ธุสาธุครับครับ
ศิลปินต้นแบบ
ครับ
ศิลปินบ้านๆที่
ครับ
เรียกได้ว่ามีวิธีคิดวิธีการดำรงตน ในชีวิตปัจจุบันในชีวิตประจำวัน
ครับ
อย่างมีความสุข
ครับครับ ครับอยากมีคนอยู่ดีมีเฮีย
เป็นโสดนำครับพี่น้อง
เป็นโสดพอ
ครับ
เป็นโสดพอผู้บ่าวเหนียว
อ้าว ผู้บ่าวแนว
เป็นบ่าวเหนียว
ครับเดี๋ยวจังไดจะพา พี่น้องฟังก่อนหลองก็นำของพ่อสาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับครับ
มีหยังฝากกับพี่น้องบ้านเฮาทิ้งท้าย
เออฝากกับเบิ่งใน
พ่อสา
YouTube
ฝากเลยพ่อ
เออฝากฝากความคือทอดพวกแฟนหมอลำแฟนเพลงแล้วผู้ที่ฟังฟังผมลำ
แฟนแฟนคลับ
แฟนคลับ
อืม
อยู่ในโทรศัพท์ในทูบุกทูหยัง ก็ฟังไปให้เนาะ
YouTube
YouTube
อืม
YouTube เพิ่นก็ออก YouTube จังซี่อยู่ในนี่หมอลำสาลำก็ได้อยู่ในโทรศัพท์นี่
เห็นเลย
เห็นเลย
ครับ เอา
<laughs>
เบอร์โทรช่องทางการติดต่อ
ครับครับ
บอกได้เลยครับคุณพ่อครับ
ครับครับครับ เบอร์โทร
บอกเลยพ่อ
ศูนย์หกสามแปดสามสองห้าศูนย์สามสาม
ขึ้นไว้ที่หน้าจอได้พี่น้อง
หน้าจอเลยจืดสดจ้าตัวละ
ครับ เดี๋ยวเธอหน้าสิพาไปเยี่ยมจำปา
ครับครับ
คนเฮ็ดเกษตรผสมผสานนำ
ครับผมครับ
เฮ็ดหยังเนี่ยพ่อ
โอ้ยปลูก
ปลาใหญ่แล้วบ่ตอน
โอ้ยปลาสิบสิบบ่อใหญ่เลย
สีดาเด้
บางทีดาโอ้ยสุกกุ้มที่เลย
เครื่องปลูกของฝังกะหลาย
มีเบิดบ่คือหมู่นี่
บอกพี่น้องในคลิปต่อไปเด้อพ่อเนาะ
เออเออคันไปเก็บเอาตำบิดเนี่ยไปซื้อนี่ ก็ กับ เอาเงินอยู่ตำบิดบ่เทื่อสองเทื่อสามไปกัน อันนั้นก็ไหมเทื่อไหมก็ไหมตะบีดบัดเทื่อนั้นก็เก็บไว้เลยบ่คือว่า
หอหมอลำสาวเฝ้าสวนนี่ให้เบิดซุอย่างครับ
เออบ่ได้ตามพอตัว มีเบิด
มีเบิด
มีเบิดกล้วยก็สุกเต็ม
โอนตนเอ็นเต
เออแม่นเบิดกล้วยก็สุกตำกวกนั่นเต็มที่อยู่เย็น
เมื่อนาสิพยายาม
เออพยายามเราไปกินปิ้งกบกับตำบักหุ่ง
พร้อมพร้อมกับพี่น้องนะครับเด้อ
ครับมา
ร่มรื่นนี้บ่พ่อ
โอ้ยลุ่มเรื่นดีเย็นดี
เป็นไดเฮา
เฮ้ยได้การเลย
เย็นดีแม่นบ่
เย็นว่ามันว่ามันแอร์ไหม
โอเค
ว่ามันแอร์สามตัวสี่ตัว
ครับผม
อันน่ะ
เอา
มา
ปลูกต้นไม้
ครับ
ไม้ป่าไม้ผลไม้เศรษฐกิจไม้ใส่สอย
เออ เฮ้ยไม่ใช่ก็
ร่มรื่นร่มเย็น
ลมเย็น
มีความสุข
มีความสุข
ขอบพระคุณพ่อสาหลายๆเด้อวันนี้เด้อ
ขอบพระคุณสาธุ
สวัสดีครับ ขอบคุณพี่น้องทางบ้านนำสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ
พบกับเรื่องราวดีๆตรงนี้นะครับที่ช่องหนุ่มโพไซ
ครับครับ
Channel กับผมและก็แขกรับเชิญจิปาถะ
ครับ สวัสดีครับ
จิมาเซอร์ไพรส์พี่น้องบ้านเฮา
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ